ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมีใครทราบบ้างว่า หลังจากความตายของสรรพสิ่ง แล้วดวงจิตจะไปที่ไหนได้บ้างพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือตายแล้วไปไหน กลไกของวัฏสงสารและการยืนยันถึงกฎแห่งกรรมนัตถิกัมมังสมะพลัง ซึ่งเป็นแรงสำคัญที่กำหนดชะตาชีวิตและภพภูมิใหม่ของผู้ที่ละสังขารไป โดยเน้นย้ำว่าเมื่อร่างกายดับสลายไปแล้วนั้น จิตหรือกายทิพย์จะไม่สูญหายแต่จะเดินทางต่อไปยังที่อยู่ถัดไป ตามผลของการกระทำที่สั่งสมไว้ซึ่งจะปรากฏเป็นนิมิตสุดท้ายก่อนสิ้นใจในกระบวนการที่เรียกว่ามรณา สันนวิถี แหล่งข้อมูลได้จำแนกภพภูมิที่สัตว์โลกจะไปเกิดออกเป็น31ภูมิ พร้อมให้คำอธิบายเชิงลึกถึงสภาพในมหานรกทั้ง8รวมถึงภูมิของสัตว์เดรัจฉานและเปรตอันเป็นผลมาจากบาปกรรมหนักหน่วงสุดท้ายนี้ บทเรียนชี้ให้เห็นว่ามนุษย์สามารถเลือกทางเดินชีวิตได้ด้วยตนเอง โดยการปฏิบัติตามศีลห้าเพื่อเป็นหนทางสู่สุคติหรือการหลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิด